กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับ นี่คือในช่วงของศิลปินเสภาวายุภักษ์ ในการแข่งขันนะครับการประกวดการแต่งกลอนขับเสภาระดับประเทศนะครับผมชิงเงินรางวัล 100,000 บาทพร้อมกับโล่เกียรติยศ
ครับผม
กรรมการ3ท่านครับประจำอยู่ที่ธนาคารกรุงไทย รอบแต่งต่อภาพนะครับผมนะฮะ
ครับผม
โจทย์ของเราจะเป็นรูปภาพ
ใช่แล้วครับ
เปิดมาปั๊บ
อ้าวคนที่
ผู้ประพันธ์
ก็ต้องเริ่มแต่งเลยนะฮะ
ครับ
มีเวลาให้นะฮะ3 นาทีถ้าแต่งไม่เสร็จยังไงเนี่ยคนที่ขับเสภาก็ต้องด้นไปให้จบแล้วกันนะฮะ
กรรมการจะตัดสินจากคะแนน2 ใน 3ของคณะกรรมการนะครับ
ครับผมกรรมการสามท่านพร้อมไหมฮะ พร้อมนะครับผมอ่ะ
<laughs> พร้อมที่จะหนักใจใช่ไหมครับ
<laughs> คู่ที่3วันนี้พี่เท่ง2ทีม
สองทีมครับทีมแรกครับเพชรสุพรรณ
ครับ
ทีมที่สองนะครับสะบัดกลอนเชิญครับ เพชรสุพรรณ
นะฮะ
แน่นอนว่าเป็นคนจังหวัด
สุพรรณค่ะ
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ
มีความพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมค่ะ
ทีมนู้นแล้วครับผม
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
มีการเตรียมตัวไงบ้างครับ
ก็อ่านหนังสือมาครับ
อ่านหนังสือเยอะก็ดีนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางสำหรับคนที่ชอบแต่งกลอนบทประพันธ์นะครับพร้อมนะฮะพร้อมแล้วประจำที่ครับ
ครับ เชิญครับ
ในรอบนี้รอบแต่งต่อภาพครับเราจะมีภาพเป็นโจทย์หนึ่งภาพภาพโจทย์วันนี้คือ โอ้นะฮะ น่าจะเป็นลักษณะของเด็กคนหนึ่งเนาะ
ครับ
กำลังแบบออมทรัพย์อะเนาะ
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
จับเวลาครับ อย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นนะฮะคณะกรรมการทั้ง3ท่านก็จะดูในส่วนต่างๆซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละส่วนมีคะแนนนะครับ แต่ละทีมต้องเร่งมือหน่อยนะครับ เหลือเวลา1นาทีครับ1นาทีสุดท้าย10 วินาทีสุดท้ายครับ5 4 3 2 1หมดเวลาครับ นะฮะ
ทีมเพชรสุพรรณนะครับ แต่งเรียบร้อยแล้ว เชิญอ่านเลยครับ
รวมอดออมพร้อมประหยัดไม่ขัดสน รวยหรือจนจากพื้นฐานการประหยัด เพียงสลึงพึงเก็บมัธยัสถ์ร่วมประหยัดมิขัดสนบนหนทาง เริ่มจากหนึ่งถึงล้านในการนี้ เป็นเศรษฐีมีสินทรัพย์มาเคียงข้าง มีความสุขทุกคืนวันจันทร์กระจ่าง ทุกหนทางสร้างสุขทุกคืนวัน
เอ้ยเอ้ย ร่วมอดออมพร้อมประหยัด ไม่ขัดสน รวยหรือจนจากพื้นฐาน การประหยัด เพียงสลึง พึงเก็บ มัธยัสถ์ รวมประหยัดมิขัดสน บนหน ทาง เริ่ม จากหนึ่งถึงล้านในการนี้ เป็นเศรษฐีมีสินทรัพย์มาเคียง ข้าง มีความสุขทุกคืนวันจันทร์กระจ่าง ทุกหนทางสร้างสุข ทุกคืน วัน
มาทางฝั่งทีมที่2ครับทีมสะบัดกลอนครับอ่ะเชิญผู้ประพันธ์ครับ
เก็บหอม รอมริบหยิบเงินหยอด ออมตลอดให้เห็นเป็นนิสัย ปลูกฝังตั้งแต่ยังเยาว์วัย เติบโตเมื่อไรไม่อดตาย รู้จักรักประหยัดไม่ขัดสน เริ่มต้นออมทรัพย์ก่อนจะสาย ไม่เป็นหนี้เป็นสินให้วุ่นวาย ไม่ต้องขายของเก่าเพราะเราออม
เก็บหอมรอมริบ หยิบเงินหยอด ออมตลอดให้เห็น เป็นนิสัย ปลูกฝังตั้งแต่เล็ก ยังเยาว์วัย เติบโตเมื่อไร ไม่อด ตาย รู้จักรักประหยัดไม่ขัดสน เริ่มต้นออมทรัพย์ก่อนจะสาย ไม่เป็นหนี้เป็นสิน ให้วุ่นวาย ไม่ต้องขายของเก่า เพราะเรา ออม
คือทีมที่หนึ่งเนี่ยผมว่าตื่นเต้นจริงๆแหละเพราะว่ายังมีวรรณยุกต์ผิดอยู่เลยแล้วคราวนี้ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการร้อง ทีมที่สอง ภาพรวมก็โอเคนะครับ
ภาพรวมถือว่า
ภาพรวมถือโอเคครับ
สูสีไหมฮะสองทีมนี้ มีอยู่ในใจแล้ว
มีอยู่ในใจแล้วครับ
<laughs> เอาละครับมาถึงผู้ประพันธ์กันบ้างนะครับพี่จิ๊ดครับ
ทีมที่1สัมผัสซ้ำโดยไม่จำเป็นแล้วก็ลงเสียงผิดตรงจันกระจ่างส่วน
ทีมที่ 2
ทีมที่ 2ในแง่ของการเขียนเนี่ยคือน่าจะทำได้โดดเด่นมากกว่านี้แต่เนื่องจากเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเขาสามารถรวบสรุปเนื้อเรื่องในภาพได้อย่างตรงนะคะ
มาถึงผลการตัดสินครับคู่นี้เป็นคู่ที่3แล้วนะครับในรอบแต่งต่อภาพครับระหว่างทีมที่1ครับทีมเพชรสุพรรณและทีมที่2ทีมสะบัดกลอนนะครับ ผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรนะฮะ เชิญคณะกรรมการครับ
ทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบคือทีม สะบัดกลอนครับ
สะบัดกลอนนะครับ วันนี้คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ
ครับผม
3 เสียงเลยนะครับให้ทีมสะบัดกลอนนะฮะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะฮะ